วันนี้ผม patch มาแล้วนะผู้ชมครับ แน่นอนว่า rerun น้องมิธนู rerun รูปเสือ แล้วก็ rerun เจเลียมซาตาน แล้วก็เจเลียม อะไรวะ เจเลียม Celestial Fox นะครับจิ้งจอกสวรรค์นะฮะ คือผมก็เล่นไปหน่อยนึงแล้วนะครับผู้ชม แล้วก็มาพิวกันเลยเนาะนี่นะครับผู้ชม survey มาด้วยนะครับผู้ชมครับอย่าลืมไปทำ survey กันนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปทำ survey แยกให้ ก็เรื่องของ preview skill ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่ ตัว rerun ทั้ง สี่ ตัว รูปเสือนี่มีแล้วเนาะ แต่ว่าทำใหม่ไหมนี่ผมก็ไม่รู้ว่ะ อ่ะอีก สาม ตัวเดี๋ยวผมจะมา preview skill ใหม่ให้อีกรอบนะครับผู้ชมครับอ่ะ กิจกรรมก็เหมือนเดิมนะผู้ชมครับ แล้วก็แน่นอนว่าอาทิตย์หน้าวันพุธ มีเงามาแน่นอนนะผู้ชมครับ มีตีบอสพี่เต่าขนองด้วยนะผู้ชม แล้วก็มีในส่วนของ อ่ากิจกรรม rerun ก็คือ Pilgrimage The to the Fukatsuki นะครับอ่าเป็น rerun กิจกรรมนะผู้ชมนี่นะผู้ชมครับก็ แนะนำว่าผมแนะนำนะครับว่ามาลง Battle สาม จะใช้ ยี่สิบ ขวด ลง สาม ครั้งต่อวันก็พอนะผู้ชม แล้วก็ quest เนี่ยทำคะแนนให้ถึง ห้าพัน ซึ่งไม่รู้ว่าตกประมาณไหน แต่ที่ที่แน่ๆคือทันแน่นอนนะผู้ชมครับ แล้วก็อย่าลืมลงด่านยากที่เขาจะเปิดให้เล่นอาทิตย์หน้าด้วยนะครับ ถึง ห้าพัน แล้วก็พอแล้วก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะผู้ชมเพราะของที่คุณได้รับเนี่ยคือทั้งหมดแล้วนะ แล้วตรงร้านค้านะผู้ชมก็คือตรงนี้ ก็คือซื้อให้หมดเลย เพราะว่ายังไงซะเนี่ยถ้าคุณลงครบเล่นด่านยากครบ ยังไงคุณก็ซื้อได้หมดนะครับ อันนี้โกเนี่ยมันจะเหลือๆหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะโฟกัสที่ที่เหลือ ทั้งหมดนะผู้ชมโฟกัสอะไรก่อนนะผู้ชมครับแน่นอนว่าตัวขาว อ่าแล้วก็พวกใบพวกนี้นะผู้ชมครับ ที่เหลือก็ขาดก็เติมนะผู้ชมเงินก็สำคัญนะฮะ แล้วก็บอสพี่ต่อขนองนะผู้ชมครับ ก็เอ่อ ไม่ค่อยได้ลงตีบอสเลยอะ <laughs> มันก็วน loop อะก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะฮะอ่าประมาณนั้น แล้วก็อันนี้นะผู้ชมก็คือชุดคาทิล่าคิตตี้แคทนะผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปในส่วนของความคุ้มค่าในการเปิดกาชาห้องน้ำหอมใหม่ให้นะเพราะว่านั้นมันยังดูไม่ละเอียดพอนะครับ เดี๋ยวจะอัปเกรดให้นะผู้ชมครับอ่าชุดนี้นะผู้ชมกดฟรีได้หนึ่ง roll ผมกดไปแล้วนะครับ ได้นี้ได้ tier สามเอานี้นะโคตรคุ้มนะผู้ชมครับอ่าตัวนี้นะครับผมแน่นอนว่ามันยังมีในส่วนของการเปิด ยี่สิบ roll ได้ตั๋วส้ม สิบ roll มาแน่นอนนะผู้ชมครับ ใครควรเปิดหามากที่สุดก็คือน้อง misaki นะ misaki ควรเปิดหาแนะนำประมาณสี่ สี่ดาว เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวตีบอสที่แรงมากนะผู้ชมครับอ่าเป็นตัวที่แรงในช่วงกลางเกม ถึงท้ายเกมเลยก็คือแรงสุดๆนะผู้ชมแต่ต้นเกมต้องอ่าต้องรวบรวมอะไรบางอย่างหน่อยนะครับ อ่าส่วนเจเลียมนี่ไม่ต้องมีก็ได้ผู้ชม <laughs> แน่นอนว่าเป็นประจำตัวนะครับที่มาด้วยเนาะผู้ชมแล้วก็อย่างนึงคือตู้เพชรแดงนะผู้ชมตู้เพชรแดงเนี่ยใครมีสามร้อยเศษก็คือเศษนี้นะ สามร้อยเศษแรกรูปเสือมาเลยถ้าใครยังไม่มีนะผู้ชมครับซึ่งรูปเสือเนี่ยคุณมีแค่ศูนย์ดาวกับประจำตัว คุณก็มาเล่นได้แล้วใน พี วี อี นะผู้ชมครับ พี วี พี เนี่ยก็เอามาถูไถได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ที่แน่คือรูปเสือคือตัว one kill one shot one kill ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะคุณผู้ชมครับ อ่านะควรหามานะคุณผู้ชมครับเอามาสักศูนย์ดาวมาลงบอสเลยก็ได้นะคุณผู้ชมลงด่านอะไรต่างๆสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยคือจำเป็นมากนะครับหาไม่ได้นะคุณผู้ชมส่วนเจ๊เลียมเนี่ยใครอยากได้น้ำหอมที่เรียกได้ว่าอัปเกรดก็แลกมาเลยนะผมผมแลกมาแล้ว <laughs> อ่านะฮะ มาข้อประจำตัวนะครับผมสองตัวนี้นะครับ ที่เหลือกิจกรรมที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมครับก็กิจกรรมอ่าขุดเหมืองเนี่ยก็จะเหลือก็เหลือแค่สองอาทิตย์นะคุณผู้ชมครับแน่นอนอีกสองอาทิตย์ตู้ใหม่ก็มาอีกนะคุณผู้ชมครับอ่า แล้วก็ผมได้มา สองพันห้าร้อย เพชรนะครับผมเนื่องจากผมเป็น creator เนาะจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น creator เพราะว่ามันมีกิจกรรมจำได้ไหมที่ผมเคยลงคลิปไปนะคุณผู้ชมเป็นกิจกรรม creator นะครับคุณเดือนนี้คุณลงคลิปไปกี่คลิปคุณแชร์ส่งไปใน survey ก็คือนี้ คุณส่งไปใน survey คุณจะได้ของรางวัลตามนี้เลยก็คือเพชร สองพันห้าร้อย เพชรแล้วก็ กล่องแรกตรงนี้นะคุณผู้ชมครับซึ่งรายละเอียดไปดูคลิปที่ผมแนะนำได้ซึ่งคุ้มมากคุณผู้ชม อ่า ไม่จำเป็นต้องเป็นคลิปก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นไม่จะเป็นบทความอะไรก็ตามนะครับที่ลงในโซเชียลมีเดียนะครับคุณผู้ชมก็แนะนำไปดูคลิปนั้นเถอะจะได้ละเอียดจะได้ครบนะฮะอ่า ผมมองว่าอ๋อดีมากนะที่มีอะไรอย่างนี้ <laughs> ผมก็ทำคลิปลงอะไรอยู่แล้วเนาะอ่าก็นะประมาณนี้แน่นอนว่ามันมีกดยี่สิบโลคืนมาสิบโลผมจะกดเล่นๆไปยี่สิบโลนะคุณผู้ชมครับ มาเริ่มกันเลยนะคุณผู้ชมครับ ผมมีสองตัวแล้วอ่ะจริงๆถ้าอยากได้ซ้ำก็ดีนะครับได้น้องมิซ้ำก็ดีมากนะคุณผู้ชมครับน้องมิเนี่ยเอ่อ มาละ อะไรมันเล็ง <laughs> อ่าลูกธนูอ่าลูกธนูนะครับเล็งมานี่ปึ๊บ ตรงนี้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมครับอันนี้ผมชิวๆอยู่แล้วนะครับ อืมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้พอไม่ได้เลยเลย <laughs> ยี่สิบโลพอนะคุณผู้ชม เฮ้ยโคตรเงียบเลยผู้ชม <laughs> โอ้เงียบมากเลยนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคได้มีสิบโลนะคุณผู้ชมเป็นสี่สิบสองแล้วก็มีเกือบ สามหมื่น เพชรนะครับแน่นอนว่า ตู้หน้านี่คือเราไม่รู้ตัวอะไรจะมาเนาะก็ จะ อืมก็นั่นแหละ <laughs> ก็มารอลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมวันเอ่อวันพุธหน้านะครับคุณผู้ชมครับอืม อ่ะเดี๋ยวลืมเอาให้ดูนะคุณผู้ชมก็คือของที่เขาให้มาจาก การที่เราเอาคลิป อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราลงคลิปครบจนจำนวนที่เขาต้องการนะครับเราก็จะได้ของเนาะก็คือเราได้นี้มาเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยเราจะเลือกได้ก็คืออันนี้กับอันนี้แน่นอนว่าอันเนี้ยถ้าเราเล่นกิจกรรมตีบอสบ่อยๆอ่ะยังไงเราก็ได้มาเกินนะคุณผู้ชมผมมีเกือบสี่สิบกว่าอันละซึ่งมันลดมากนะครับแต่อันเนี้ยกิจกรรมหนึ่งคุณจะได้มาแค่อันเดียวนอกจากว่าคุณจะเติมคุณถึงจะได้มาอีกอันหนึ่งซึ่งอันนี้หายากมากก็คือ Divine Testimony เนี่ยคือหายากมากนะครับอ่ะเอานี้แหละ ปึ๊บได้มาละ เดี๋ยวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะได้ทำคลิปตีบอสหรอกเพราะมันก็วนลูปเนาะอ่ะดังนั้นเนี่ยมันจะมาจะมาแชร์แล้วกันว่าตีบอสเนี่ยเราควรเก็บคะแนนยังไงนะครับ คะแนนตีบอสก็คือผู้เล่นใหม่เนี่ยเก็บให้สักประมาณ สี่หมื่น พอนะคุณผู้ชมครับเราโฟกัสที่ สิ่งนี้ก็คือ Legendary Gear Exchange Currency Custom Box ซึ่งสำคัญมากก็คืออ่ากล่องเศษกล่องเพื่อเปิดเพื่อไปแลกเกียร์ทองนะครับซึ่งมันสำคัญมากนะฮะแนะนำว่าแลกอันนี้มาเป็นหลักนะคุณผู้ชมที่เหลือก็โฟกัสที่สองอย่างนี้นะคุณผู้ชมอันอื่นเนี่ยเราสามารถใช้ขวดเขียวไปลงปั๊มได้นะคุณผู้ชมครับเงินเนี่ยใช้ขวดเขียวปั๊มได้ก็จริงแต่ว่าอันนี้มันหาไม่ได้ก็คือต้องหาจากตีบอสหาจากพวกกิจกรรมต่างๆอะไรเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับซึ่ง โฟกัสสองอย่างนี้แต่โฟกัสมากที่สุดก็คือเกียร์ทอง เพราะมันมีจำนวนจำกัดในการแลกแต่ละเดือน นะครับ อ่าเราจะโฟกัสที่ตัวนี้ โอเคมานี่แหละคุณผู้ชม ผิดพลาดมาได้ขออภัยด้วยนะฮะ ก็เจอกันอีกทีผมน่าจะลงคลิปรัวเลยช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับเพราะว่า คอนเทนต์น่าจะมารัวๆ ส <laughs> วัสดีก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ